ธรรมทโล วัดป่าดงมะไฟอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมคือ วัดป่าสักทอง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รูปที่หกพระครูบรรพตธรรมรังสี วัดเขาไซสายันนะครับ ผู้ที่ถวายคือคุณแม่นวลผ่องอนุภาพเดชา รูปที่เจ็ดพระครูวัฒนธรรมาภรณ์วัดเจดีย์ชัยมงคล ผู้ถวายคือร้อยตำรวจเอกหญิง ปุญญพัฒน์เผ่าภูทรนะครับ แล้วพระที่เจริญพุทธมนต์อีกนะครับ ก็มีพระราชปริยัติวิมลวัดมิ่งเมือง คุณจารุวรรณเกษมทรัพย์ ผู้ถวายเครื่องไทยธรรม อีกรูปหนึ่งนะครับ รูปที่สองพระญาณวิลาสวัดป่าทรงธรรม คุณวิบูลย์เกษตรศิลป์
ได้ได้บ่ เสียงให้แม่เขานั่ง
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ถวายเครื่องไทยธรรม
ผมสิเสียงเขา ผมว่าสิยับไปอยู่จังซั่นน่ะบ่ได้ได้อยู่
รูปที่สามพระราชปฏิภาณ
เอายับเดี๋ยวนี้ เขาจะนั่งพุ่น
โกศลอธิการ